สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมา ที่สวนบ้านสวนนะครับ ที่สวนธรรมชาตินะครับของผม วันนี้ มาดูแล้ววันนี้ แห้งแล้งมากนะครับแห้งแล้ง จน น้ำ ในแม่น้ำก็เริ่มจะ แห้งแล้วนะครับเหลือน้อยแล้ว น้ำจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่า ตอนนี้ สภาพเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ช่วงเดือนกุมภานะครับ จะเข้ากลางเดือนจะเข้าปลายเดือนกุมภาแล้ว น้ำก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับสวนก็ไม่ค่อยมาดู นะครับปล่อยทิ้งไว้ เพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างช่วงนี้ เพราะว่า มีภารกิจนะครับสำคัญ จำเป็น เลยไม่ได้มาที่สวนเลยนะครับ หญ้าก็รกนะครับ ต้นไม้ อ้อยคั้นน้ำก็ไม่ได้มาทำนะครับปล่อยทิ้งไว้ พื้นที่ก็ รกมากนะครับไม่ได้มาตัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลย จะมา รีวิว อัปเดตอัปเดตสวนสักหน่อยนะครับ ในช่วงหน้าแล้ง จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็สูบน้ำนะครับ รดผักอยู่นะครับตรงโน้นนะครับ น่าจะได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็ ตอนนี้ก็รกอยู่ ผมก็ไม่ ค่อยมีเวลา ก็เลยต้อง ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ปล่อยไว้ก่อน มีโอกาส หลัง กลางเดือนมีนานะครับผมก็จะ เริ่มกลับมาทำสวน นะครับเหมือนเดิมนะครับ จะมา เกือบทุกอาทิตย์นะครับ มาเกือบทุกอาทิตย์ก็จะมาตัดหญ้า มาดูแลพืช ผักผลไม้นะครับไว้ ไผ่อันนี้เป็นไผ่นะครับ ก็ ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เน้นปลูกขาย อันนี้มีแต่หญ้าแฝกทั้งนั้นนะครับ ผม นั่นไว้มีแต่หญ้าแฝกนะครับ นะครับหญ้าแฝก นะครับเต็มไปหมด นะครับ เพราะว่า ผมทดลองแล้วหญ้าแฝกนี่ มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์เยอะนะครับ มีประโยชน์มาก ทำให้ดินชุ่มชื้นนะครับ ช่วยปรับปรุงสภาพดินนะครับและอีกหลายอย่าง นะครับ ผมก็เลย เริ่มปลูกขยายไปเกือบ ไปเรื่อยๆนะครับให้เต็มพื้นที่ ห้าไร่นะครับห้าไร่สามงาน นะครับ ก็ วันนี้ก็มาถ่าย ในช่วงหน้าแล้งให้ดูกันสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ไผ่เลี้ยงนะครับเอามาปลูกได้ ประมาณสามเดือนนะครับ เริ่มต้นเกิดเป็นต้นแล้วครับเอามาห้า ห้าต้นนะครับอยู่ที่ทำงานขุดมา ไผ่เลี้ยง หน่อขึ้นไวนะครับอร่อย เกิดง่ายติดง่าย เขาบอกว่าประมาณหกเดือนนะครับถ้าน้ำถึงก็ ออกหน่อทั้งปี นะครับมีหน่อให้กินทั้งปีนะครับ แต่ตอนนี้มาปลูกสามเดือนก็เริ่ม ขึ้น ต้นใหม่แล้วขึ้นมาแล้วนะครับ ก็น่าจะวันพฤษภา เริ่มฝนเข้าก็ น่าจะได้กินหน่อนะครับ สี่กอก็น่าจะ น่าจะพอกินนะครับแค่ปลูกกินนะครับ นี่ก็รกมากเลยนะครับ เดินชมช่วงหน้าแล้งกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไง ส่วนมากผมปลูกไว้ก็ปลูกไว้เพื่อเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ พวกอ้อยคั้นน้ำ นะครับพวก พืชผักต่างๆนะครับที่ปลูกไว้นี้ นี่ครับอ้อยต่างๆที่ผมสั่งมาใน ในเน็ตนะครับ ปลูกไว้เดี๋ยว มีงบประมาณนะครับก็ จะไปปรับปรุงที่นะครับฝั่งทาง ที่เป็นอ้อยทางโน้นนะครับเป็นอ้อย อ้อยโรงงานนะครับ เป็นอ้อยโรงงาน อ่า จะรื้อทิ้งนะครับเอารถแมคโครมาปรับรื้อ ออกทำ ปรับให้มัน เรียบนะครับ แล้ว มีความลาดเอียงลงไปทางแม่น้ำสักเล็กน้อยนะครับ เรียบแล้วก็ขุดตรง ขุด ตรงข้างๆกันนะเป็นที่นานะครับเป็นนาขุดแล้วแต่ว่ายังตื้นอยู่ ก็จะขุดเพิ่มอีกสัก ก็จะขุดเพิ่มอีกสัก ห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับ แล้วเอาดินมาถมบนนี้อีกชั้นหนึ่ง ถมขึ้นอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ถมแล้วก็ทิ้งไว้สัก ปี อ่าหนึ่งรอบฝนก่อนนะครับผมถึงจะ อ่า เริ่มมาทำบ้านนะครับ ผมปรับ พื้นที่รอบนี้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะล้อมรั้วนะครับ ถมคูคันดินขึ้นนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ นะครับ ก็ ผมก็ จะปรับอีกรอบนึงนะครับ ปรับเสร็จก็ จะล้อมรั้วแล้วก็จะทำบ้านนะครับ บน ที่ดินตรงแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ก็ แปลงที่ถมบนนี้นี่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ที่จริงตามโฉนดแล้วก็ อยู่ที่ หนึ่งไร่ สองงานนะครับ แต่ว่า ไอ้สองงานผมก็มีขุดคลอง คลองน้ำแล้วก็มีส่วนที่เหลืออยู่ฝั่งติดกับ เขตแดนของ ญาติฝั่งนู้นอีก ก็น่าจะตีทั้งคลองน้ำแล้วที่เหลือนั่นก็ประมาณสองงาน แล้วที่จะถมบนนี้ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ก็เลย จะถมอยู่ประมาณหนึ่งไร่ นะครับ ก็เลย มี แนวคิดนะครับว่าจะทำแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ มา ปลูก พันธุ์ไว้ก่อนนะครับ ชอบต้องการจะปลูกอะไรก็จะมาปลูกเพื่อเอาไปขยายพันธุ์ไว้ก่อน นะครับ ก็เลย อ่า นี่นะครับ แนวเขตเอา ไม้ยูคานะครับ ฝังเป็นแนวรั้วไว้ก่อน รอ รองบประมาณ อันนี้ต้นยางนี่ก็อยู่ในเขตที่ดินนะครับ อยู่ในเขตนี้นะครับ ก็ มีคนมาถามซื้อหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ไม่ขายนะครับ ไม่ขาย ก็จะเก็บไว้ลูกหลานดูนะครับ อ่า ก็พูดไว้แล้วว่าอันนี้จะไม่ขายนะครับ ก็จะเก็บไว้ อ่า มี อยู่สอง สองวิธีนะครับ ต้นยางต้นนี้ก็คือหนึ่งเก็บไว้เก็บไว้ไม่ขายนะครับ ไว้ให้ลูกหลานดูสอง ก็คือ ทำบุญนะครับ ให้วัด ให้วัดมาเอาไปสร้างศาลา อ่านะครับทำ อะไรต่างๆที่วัดนะครับ แต่ว่าคิดดูแล้วก็ เก็บไว้ให้ลูกหลานดูดีกว่า เพราะว่าวัดก็มี ก็ตอนนี้วัดก็ทำ ต่างๆ อะไรต่างๆอยู่ในวัดก็เต็มไปหมดแล้วนะครับศาลาโบสถ์ เรือโบสถ์นะครับ โบสถ์ก็คงไม่ได้ใช้ไม้นะครับ แต่ศาลา ก็ก็ทำไปเสร็จแล้วนะครับ คงจะไม่ใช้แล้วก็จะเก็บให้ลูกหลานได้ชมกันว่า ต้นยางต้นไม้ที่ใหญ่ ขนาดนี้นะครับ มียังมี เหลือให้เห็นเพราะตอนนี้ ฝั่งทางโน้นนะครับ เขาตัดตัดไปแล้วนะครับ ต้นยางใหญ่ติดริมแม่น้ำนู้น เขามาซื้อแล้วตัดไปแล้วของที่ที่ดินของคนอื่นนะครับ เขาไปซื้อ กับ ไอ้ต้นนี้ก็เป็นของคนอื่นนะครับ ของผมจะมีอยู่แค่ต้นนี้นะครับ ต้นเดียว นะครับ ก็เลย อนุรักษ์ไว้ที่ผมก็นู่นนะครับ ไปนู่นนะครับถึง อ้อย ถึงไร่อ้อยนู่นนะครับ อ้อยนั้นก็จะรื้อออก ใช้รถแมคโครรื้อปรับนะครับ ตรงแอ่งตรงนี้นะครับติดอ้อยตรงนั้นมันจะเป็นที่นา ยังไม่ได้ทำเคยทำนาครับแต่ว่าจะปรับเป็นที่นาขุดมาครั้งหนึ่งมันยังตื้น จะจะขุดลงไปอีกนะครับ จะขุดลงไปอีกสัก ห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับลงไป ให้มัน ลึก เพื่อเวลาเราสูบน้ำจากแม่น้ำใส่มันจะ น้ำมันก็จะ ขังได้เยอะนะครับชุ่ม ชุ่มง่ายนะเพราะ ข้างล่างมัน ชุ่มอยู่แล้วมันมันอยู่ติดแม่น้ำนะครับ แต่ลึกมากนะครับมันก็ไม่ดีนะครับ เวลาเราทำนามันก็จะทำยากถ้ามันลึกเกินไปนะครับ ก็เลย อ่า นี่ครับคิดว่า ตรงนี้ก็ ตรงนี้นะครับแปลงหนึ่งไร่สองงานก็จาก สระน้ำตรงนี้นะครับกลับไปโน่นนะครับ ไปถึงฝั่งที่เดินเดินไปครั้งแรกนะครับฝั่งทางนู้นหนึ่งไร่สองงานนะครับ นี่คือโฉนดใบที่หนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแต่ว่ามันเริ่มแห้งแล้วนะครับ อืม มันเริ่มแห้งแล้ว นะครับ น้ำจะลดลงมากแต่ก่อน เกือบจะถึงขอบ ขอบตรงนี้เลยนะครับ นะครับจะถึงขอบตรงนี้เลยนะครับ ไปนี่เลยขอบนี้เลย แต่ว่า ตอนนี้มันแห้งลงเยอะนะครับ อ่านี่นะครับผมกำลังสูบน้ำนะครับใส่ พืชต้นไม้อยู่นะครับ เสียงอาจจะดังสักหน่อยนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับ อ่าต่อไปนี่ครับนี่คือ โฉนดนะครับถึงตรงนี้นะครับ เขต เขตที่ดินนะครับแปลง แปลงฝั่งทาง ทางสระน้ำนะครับหนึ่งไร่สองงานนะครับจากนี้นะครับหลักนี้ ย้อนกลับไปนะครับ อ่า ขึ้นไปโน้นนะครับ ตรงขึ้นไปโน้นนะครับถึง อ่าตรงขึ้นไปข้างบน นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งแปลงแปลงนี้จะเป็นสี่ไร่นะครับสี่ไร่ สี่ไร่อันนี้ หนึ่งไร่สองงานห้าสิบตารางวาอันนี้มันสี่ไร่กับห้าสิบตารางวานะครับ แต่ว่าตรงนี้ ผมก็ เหลือไว้นะครับเหลือไว้ อ่ากว้างสิบเมตรนะครับ กว้างสิบเมตร ยาวสามสิบเมตรนะครับจาก ขอบข้างบนตรงต้นยางนะครับลงมาจน นะครับจนถึง ริมแม่น้ำนะครับริมแม่น้ำตรง ตรงนี้มันจะเป็นถนนสาธารณะนะครับเป็น ถนนสาธารณะ ถึงตรงนี้นะครับสามสิบเมตรยาวลงมา นี่นะครับจะเป็น เป็นนานะครับเป็นยังแต่ยังไม่เคยไม่ได้ทำเพราะว่ามัน ช่วงนั้นยังไม่ได้ปรับนะครับแค่มาขุดเอาดิน รอบนี้ก็จะขุดลงไปอีกห้าสิบถึงหนึ่งเมตร แล้วก็จะปรับนะครับปรับให้ เอาไว้ทำนานะครับไปทำนา จนถึงนั่นนะครับขอบนู้น ตรงที่เป็นอ้อยนู้นก็ จะปรับให้มันเอียงลงไปทางแม่น้ำนะครับเอียงลงไปเล็กน้อย กับฝั่งทางนู้นนะครับติดกับพี่อีกคนหนึ่งทางนู้น นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะถมขึ้นอีกนะครับเอาดินมาถมขึ้นอีก นะครับตรงนี้กว้างสิบเมตรยาวสามสิบ เมตร ถมไม่ถึงขอบถนนถึงคูคันดินที่จะมาถมนะครับเดี๋ยวจะมาทำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถมให้มันเสมอคูคันดินตรงนี้ไว้จะ ไว้เป็นที่ทำงานนะครับไว้ที่ทำงาน อ่าพวกทำปุ๋ยหมัก นะครับ ทำ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ อ่าเป็นที่อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆหรืออาจจะเป็นที่เก็บ เก็บของเก็บอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ นะครับ ก็ นะครับ ก็เลย วางแผนไว้นะครับ วางแผนไว้อย่างนี้นะครับ ที่ก็ไปถึงโน้นนะครับต้นไม้ใหญ่ๆตรงโน้นนะครับต้น ด้านซ้ายมือนะครับตรง ซ้ายมือ นะครับ ตอนนี้ก็แล้งนะครับน้ำ น้ำเยอะๆก็เหลือแค่นี้เองนะครับ ก็ไม่มีเวลาที่จะสูบน้ำใส่ นะครับเพราะว่าผมก็ ไม่มีเวลาว่าง ช่วงนี้มีภารกิจสำคัญนะครับ ภารกิจสำคัญจำเป็น จึงยังไม่มีเวลามาดูแลแต่ก่อนผมจะมาทุกสัปดาห์นะครับทุกอาทิตย์นะครับ ผมจะมาตลอดนะครับ นี่นะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ได้มาอยู่นะครับ ก็น่าจะอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีนะครับ ต้องดูก่อนความพร้อมว่าจะพร้อมตอนไหนนี่นะครับหลักโฉนดอีกที่หนึ่งครับ นี่คือแปลง ที่เป็นหลักโฉนด นะครับ หลักโฉนดที่ ลงไปถึงหลักล่างนะครับ นี่ครับหลักนี้นะครับ ลงไปทาง สระน้ำนะครับไปทาง ฝั่งต้นยางนะครับที่แปลงนั้นที่เป็นหนึ่งไร่สองงานห้าสิบตารางวานะครับ ฝั่งนั้นที่จะสร้างบ้านนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นที่นา ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ทำงานนะครับ พวก ทำปุ๋ยหมักทำ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนี่เอาไว้เก็บอุปกรณ์ เครื่องมือ นะครับ เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับ เครื่องมือช่างนะครับ แล้วก็นู่นนะครับ อันนี้คือหญ้าแฝกผมปลูกไว้ทนมากนะครับ หญ้าแฝก ปลูกทิ้งๆไว้ปลูก ปลูกทิ้งไว้เลยไม่ต้องไปอะไรมากเลยไม่รดน้ำสักครั้งนะครับ ช่วงเมื่อกี้ก็ไม่รดน้ำไม่อะไรปล่อยไว้เลยปลูกทิ้ง ไม่มีตายนะครับทนมากทนแล้งทนน้ำนะครับน้ำท่วมก็ไม่ตายนะครับ น้ำท่วมมา พอน้ำลด ประมาณ สองเดือนนะครับ เดือนหนึ่งถึงสองเดือนลดลง เกลี้ยงหมดนะครับแถวนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย นะครับ พอสักพักหนึ่งหญ้าแฝกก็จะแตกขึ้นมานะครับ ผมก็ปลูกไผ่ไว้ไว้นะครับมีนี่ครับมี กิมซุงนะครับ ปลูกไว้ก็แตกขึ้นมาสาม สามกอแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็มีอีกสามกอนะครับ มีไผ่ด้ามขวานนะครับ ไผ่เลี้ยงด้านโน้นนะครับที่ถ่ายให้ดูแล้วก็มีไผ่ลวกนะครับไผ่ลวกเล็กนะครับ ปลูกมานะครับทางตรงนู้นเป็น อ้อยนะครับผมก็ ว่าจะปรับ ไปนู้นนะครับมัน อาจจะ เดี๋ยว เราก็เดี๋ยวพาเดินชมกันสักเล็กน้อยนะครับแต่ผมก็เคย เคยถ่ายแล้วนะครับเกี่ยวกับ ดูพื้นที่นะครับดูพื้นที่ผมก็วันนี้ก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วดู ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้เดือนกุมภาประมาณกลางเดือนนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดกุมภานะครับก็เลย ตอนนี้แล้งอยู่ แต่ว่า หญ้าแฝกนี่ ขึ้นงามมากนะครับ ขึ้นงาม นะครับ ก็ที่ผมตรงนี้ก็เป็น นี่ก็จะเป็นไผ่กิมซุงนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหม่อนนะครับที่ผม เอามาจากที่หนึ่งนะครับที่เขาปลูกมันหวานมันหอมนะครับ ก็เลยมาขยายทิ้งไว้ เอาเพาะทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวปรับที่เสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ที่เสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ก็ทำ แค่กินนะครับปลูกแค่กินไปก่อน ทำไปเรื่อยๆพอได้กินนะครับไม่เน้นขายตอนนี้นะครับ และอนาคตก็ ไม่แน่นอนนะครับ คือคือทำตอนนี้กิน ไปก่อนอย่าเพิ่งคิดเรื่องขายนะครับ เพราะว่าเราก็ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ประจำนะครับไม่ได้อยู่ประจำที่นี่ที่สวนนี้นะครับ เราก็ทำงานที่อื่นแล้วก็ วันหยุดเราก็มานะครับ เราก็มาที่สวนเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่มุ่งหวังที่จะทำเพื่อขายเราก็เน้นปลูกกิน ก็แบ่งปันนะครับ กินไปด้วยแบ่งปันด้วยถ้าเหลือเยอะก็แบ่งปัน ไปนะครับ เมื่อเราแบ่งปัน เดี๋ยวเขาก็เอา เอ่อที่เขามีนะครับเขามีเขาก็มาให้นะครับ เราให้ผักให้ อะไรเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็เอาปลามาให้เรานะครับ เอาอันนู้นอันนี้มาให้เรา อ่า อะไรต่างๆพวกอาหารการกินเราเอาอาหารการกินให้เขา เขาก็หา อาหารการกินมาให้เราเหมือนกันนะครับเขามีอะไรเขาก็มาแบ่งปันนะครับ ก็ถือว่า นี่ครับ หลัก เขตแดนนะครับจากนี้นะครับ นี่ไปถึง ตรงคูนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคูนี้ ไปลงไปนู่นนะครับตรงนี้เป็นที่คนอื่นนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ ที่ผมจะจาก ตรงอ้อยนี่นะครับลงมานะครับ ไปนี้นะครับ ตรงนี้ก็ มันก็จะเป็น พื้นที่จะเป็นเฉียงๆครับพื้นที่ก็จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ จะกว้างทางด้านนี้นะครับด้าน ฝั่งนี้นะครับ ก็เลย ก็เลย มันเป็นตรงนี้มันก็เลยเป็น เหลี่ยมนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว รถแมคโครมาเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะปรับแบบไหนนะครับ ผมอาจจะขุดทางด้านนี้เป็น เป็นสระหรือเป็น เป็นที่นาสักหน่อยก็ได้ต้องดูอีกทีนะครับ เผื่อจะไม่ทำ อาจจะปรับเรียบ นี่นะครับ ต้นยางอยู่ตรงนี้นะครับเขาตัดไปแล้วนะครับ เขาตัดไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับหลักโฉนดอยู่ตรงนี้นะครับ แปลง นี่นะครับ หลักโฉนดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับไปทางนี้นะ โอ้ทางนี้ตัดไม่ออก นี่นะครับ นี่นะครับแม่น้ำ นี่ครับช่วงเย็น นะครับ บรรยากาศนะครับ แม่น้ำรถ ก็จะเริ่มเดินข้ามได้แล้วนะครับฝั่งนั้น มันแห้ง ไปเยอะ นะครับ ก็ เดี๋ยว เดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดินชมกันไปเรื่อยๆผมก็ จะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับแล้วก็ ผมก็จะถ่ายภาพเก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า เราก็ เอาไปแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้นะครับกับ กลุ่ม กลุ่มเกษตรนะครับที่เราได้เข้าไปในกลุ่มนะครับเพื่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับการทำเกษตร นะครับ บางที เรา ได้ความรู้หรือมีประสบการณ์อะไรดีๆเราก็ไปแนะนำนะครับ บางทีเราก็ได้ความรู้จาก เพื่อนในกลุ่มนะครับ ที่เขา ได้ทำแล้วนะครับประสบความสำเร็จมานะครับหรือมีปัญหาหรือ อะไรต่างๆนะครับที่เขาได้ทำแล้วก็เขามา เผยแพร่นะครับเป็นวิทยาทานนะครับเป็น ความรู้ให้เรานะครับได้เรียนรู้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่เกิดประโยชน์กับ คนทำเกษตรนะครับ ถ้า ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ไม่รู้จัก เราก็จะลองผิดลองถูกแล้วก็ทำไป ผิดผิดถูกแล้วก็ มันก็ต้องใช้ทุนนะครับมีทุน มีงบประมาณมีทุนนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้ แล้วก็ ล้ม เหลวบ้างสำเร็จบ้างนะครับมัน มันไม่แน่นอนมันไม่ มันไม่แน่นอนมันจะเกิดปัญหานะครับบางคนก็ อาจจะงบน้อย หรือปัญหาเรื่อง ค่าใช้จ่ายต่างๆถ้าเราไม่ศึกษาให้ดี ไม่ หาความรู้ก่อน หาประสบการณ์ก่อน มันอาจจะเกิดทำให้เรา ล้มละลายได้นะครับ ถึงกับเป็นหนี้ล้มละลายได้เลยเพราะฉะนั้นก็ ถือว่า เป็นการ ทำบุญนะครับ เราให้เขานะครับผลผลการให้มันก็จะกลับมา หาเรานะครับ เราช่วยเหลือเขาผล การให้การช่วยเหลือมันก็จะกลับมานะครับ เราทำอะไรผลอันนั้นมันก็จะย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เราก็แบ่งปัน ให้เขาเขาก็แบ่งปันคืนมาให้เรานะครับเราแบ่งปันความรู้ไปที่เรามี เขาก็แบ่งปันความรู้คืนให้เรานะครับ นี่ครับ เป็นเรื่องสัจธรรม เป็นเรื่อง อ่าหลักธรรมะ ที่ เห็นได้ชัดเจนจริงๆนะครับ นะครับตามหลักธรรมกัมมุนาวัตติโลโกนะครับ ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับกรรมก็คือการกระทำ เรากระทำยังไงนะครับ มันก็ได้ผลอย่างนั้นนะครับ เราแบ่งปันให้คนอื่นคนอื่นก็แบ่งปันให้เรา เราช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นก็ช่วยเหลือเรานะครับ นะครับ นี่คือหลัก ความจริงนะครับหลักธรรมชาติ ของ ที่ ตามหลักของพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ ผมว่าไม่ลึกพอ น้ำมันก็ มันก็ยังไม่ขังได้เยอะนะครับมันต้องลงไปลึกกว่านี้นะครับเวลาเราสูบน้ำใส่มันจะขังได้เยอะ นะครับมันจะ เวลาทำนามันจะทำง่าย นะครับ มันต้องลงไปอีกนะครับผมแล้วผมก็ต้องต้องการดินนะครับ จะไปถมที่นู่นแล้วก็ ถมเป็นคูดินนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นเป็นถนนสาธารณะนะครับ อนาคตเขา รัฐบาลเขามีแผนว่าจะทำเป็นถนนนะครับ ตอนแรกเป็นป่านะครับตอนนี้เขามารื้อแล้วก็ ทำเป็นคูไว้นะครับอนาคตไม่แน่ครับอาจจะทำเป็นถนนเพราะว่าได้ยินข่าวว่าเขาจะ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็น เป็นที่ ท่องเที่ยวนะครับ ก็เลยไม่แน่นะครับก็จะทำเป็นถนนไปตามแม่น้ำ ทั้งสองฝั่งครับ อ้อมไปจนถึงตัวอำเภอนะครับ ไปอ้อมมันจะออกไปถึงตัวอำเภอพอดีนะครับ อ่าถ้าใครที่ ต้องการจะท่องเที่ยวเขาก็มันจะเป็นถนนอาจจะทำเป็นถนนแล้วก็เขาก็จะขี่ปั่นจักรยานหรืออะไรต่างๆมาเที่ยวมันก็จะ รอบแม่น้ำนี้นะครับ ก็อยู่ที่เก้ากิโลเมตรนะครับ รอบแม่น้ำตรงนี้ก็จากมันก็จะจากอำเภอ จากอำเภอมันก็จะวน วนแล้วก็ไปจดอยู่ที่อำเภอเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ถ้าใคร อยากเห็นจริงๆก็ดูเข้าไปดูได้นะครับใน Google Map นะครับ Google Map อยู่ที่ อ่าอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ อ่าแม่น้ำ แม่น้ำชีหลงนะครับแม่น้ำชีหลงติดแม่น้ำชีแต่เป็นชีหลง นะครับ เป็น แม่น้ำที่ มันเป็นแม่น้ำไม่ไหลนะครับเป็นแม่น้ำที่ เป็นห้วยเหมือนห้วยนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำชีเยอะๆก็จะไหลเข้าที่นี่นะครับ ก็เลย ตรงนี้ก็แม่ทำ ปลูก ปลูกถั่วนะครับปลูกถั่วปลูกบัวปลูก อ่าพืชเถานะพืชเครือนะครับ ก็เลย ดูอันนี้ก็หญ้าแฝกนะครับ เป็นพืชที่ ดีมากนะครับ ก็เลย อ่า น่าปลูกนะครับผมไปขอมาจากพัฒนาที่ดินนะครับ จังหวัดนะครับ พัฒนาที่ดินจังหวัด อ่า ก็ ผมก็มาเดินชมนะครับ อารอบพื้นที่แล้วนะครับก็ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าแล้งผมก็มานอนอยู่ที่นี่สองครั้งแล้วนะครับมันกางเต็นท์นอนนะครับ กับลูกกับเมียนะครับมานอนอยู่นี่นะครับ มากางเต็นท์กัน นอนช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เลย ยังไม่ได้ มีแผนว่าจะ มานอนกางเต็นท์นอนนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ถ้า มี อ่าสิ่งที่ก็เกิดปัญหาหรือก็ทำให้ทุกท่าน อ่า ค้างคาใจนะครับ ก็สอบถามได้หรือถ้างั้นก็ ตำหนิมาได้นะครับ ผมอาจจะเพิ่งทำนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ลงในคลิป ในคลิปตอนนี้นะครับ ก็เพื่อเก็บไว้นะครับ ไว้ดูนะ นะครับ ในอนาคต นะว่าความเปลี่ยนแปลงแต่ละรอบแต่ละครั้งเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ จนถึงว่า เรามาอยู่ที่นี่ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ